ได้เงินบ่ยาวเอ้ย จะได้เงิน อ่ะพันสิบพันก็ยังจะได้เงิน
เพราะเพิ่นบ่ให้เลยติ
โดย
เพิ่นบ่ให้แบบว่า
เพิ่นบ่ให้
จักโตเลยบ่ โอ้ยเนาะ
มีแต่เอาหมดงามมาให้
มีแต่เอามดงามมาให้
เอาแต่หมดงาม
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เบิดกู้สู่สุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า พี่น้องเอ้ย มาพ้อมาเจอกับบ่าวยาวในตอนนี้พี่น้องเนาะ พอดีทางบ่าวยาวนี่มาเยี่ยมมายามทางเอื้อยหล้าพี่น้องเอ้ยเนาะ เสียงจักรงอแงนงอนแงนอยู่พี่น้อง เพิ่นกำลังตัดหญ้า มาเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ ลาวนอนได้จักคืนแล้วพี่น้อง ฝันเลขดีอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันว่าลาวสิฝันเลขดีอยู่บ่เนาะ กะอ้อมฮั้วอ้อมแคใส่ตะนางเหล็กเรียบร้อยเนาะพี่น้องเอ้ย นอนนำกันจักคนพี่น้อง ไปซะพี่น้อง สำหรับครอบครัวนี้เพิ่นก็ยังเริ่มต้นจากศูนย์เนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิได้ข่าว รับข่าวดีอยู่บ่เนาะ ภายภาคหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเด้อ ไป โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งก่อน เรียบร้อยเนาะ กระตูบบัดนี้ เรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย กำลังสิปลูกหยังนะเอื้อย
ว่าเดี๋ยวสิเอาหมากถั่วนี่ลงว่ะ
อ๋อ สบายดีเด้อ เด้อ
โดย สบายดี
โดย โอ้ หน่อไม้ไร่ลาวก็ติดเฉยเนาะ
โดย ติดนั่นแหละ
อ๋อ บัดหน่อไม้เฮาบ่ติด
บ่ติดซ้ำบ่ อยู่เฮือนหั่นเด้
บ่
อยู่บ่อนเก่า
เฮาเอาหน่อไม้บงหวาน บ่ติด เน่าถิ่มไปซื่อ
เนาะ
กลับขึ้นไปเอาใหม่ก่อน รอบหน้าก่อน <laughs> อันนี้เจ้าลำแก่แม่นบ่
บ่ได้ ลำอ่อนได้บ่ยัง
อ่อนเนาะ
ลำอ่อนได้
อ่อนแต่ติดเนาะ
โดย ต้องจะปลูกตอนใดซั่น
ปลูกตอนน้ำนี่แหละ
ตอนนี้นี่บ่ ตอนนี้นี่บ่
บ่ เฮิงเติบแล้ว เน่าแล้วมันบ่ติด
แม่น เจ้าบ่ อันนี้ปลูกยามนี้แล้วมันจังติด
เฮาก็ปลูกยามนี้แล้วมันบ่ติดเลย ยามมันดอก ปลูกยามมันดอก
มันบวมน้ำหมดแล้ว
มันบวมน้ำมันจะ
มันบวมน้ำ ก็สิย้ายหมากถั่วนี่ใส่
อ๋อ
มีแต่ผู้เหยียบ มีแต่เหยียบอยู่เลย
คือหาสิมาอยู่ คือได้ปลูกถั่วบักเทียไว้ดีเนาะ
อันนี้ฮะ
โดย
ตั้งแต่บ่ทันได้มาอยู่
อ๋อ
ตั้งแต่บ่ทันได้มาอยู่ เที่ยวออกมาเฮ็ดอันนะ เฮ็ดฮั้วนี่เนาะ แล้วก็เอามานำ มาฝังหลักฝังหยังก็บ่ได้แล้วมื้อเดียวเนาะ อันนี้ก็ดี
โดย
ฝังหลักแล้วก็มา มื้อใหม่มาบ่ ก็ได้เอามาปลูกเทื่อละอย่างเทื่อละอย่างซี้นะ เที่ยวมา เพราะว่าเฮาบ่ได้เอามาบัดเดียวหั้นนะ เอามาปลูกเทื่อละน้อย นี่เฮา มันบ่ออกนี่นะ ออกเห็นกกเดียวนี่ กายนั่นก็ตายเบิดเลย
โอ้
น่ะปลูกใหม่ไปแล้ว
โดย โดย หน่อไม้นี่ปลูกแต่เฮิงนะบ่นี่
หน่อไม้นี้ เอามาปลูกแต่
แต่กี้เพิ่นเอามาติ แต่เฮิงแล้ว แต่ตอนได้ดินบ่
เฮ็ดฮั้วแล้ว ผู้ดีได้เอาหน่อไม้นี่มาปลูก เฮ็ดฮั้วแล้ว เพราะว่าตะกี้ว่าสิปลูกแล้ว แล้วมันบ่มีฮั้วแล้วย้านงัวนะ
หน่อไม้ไร่อย่างดีเนาะ
โดย ก็เด็ก ก็ซาใจก็อยากได้หลายกออยู่เด้ บ่าวยาวเอ้ย หากแต่ว่ามันดินเฮามันส่ำนี้แล้วบ่อยากอันนี้หลายอย่าง
มันหกเนาะ
โดย อย่ามันหกนะนี่นะ สิเอาหน่อไม้กินซุ่มมาใส่อีกอยู่นี่นะ สิเอาหน่อไม้กินซุ่มมาใส่
ต้นกล้วยต้นเกี้ยวพี่น้องเอ้ยเนาะ นำมาปลูก พากันมานอนพี้ละบ่
นอนพี้แหละ
นอนได้คืนได้เอ้ย
สามมื้อแลง
สามมื้อแลงนี้
โดย
ฝันยังบ่
บ่มี เอ้า บ่ได้ฝันเลยบ่าวยาวเอ้ย
บ่ได้ คาแต่หยังอะนะ
มด
ฮะ
มด
มดกัด
โดยมดงาม
เอ้า มดขึ้นทั้งเถียงบ่
หลายแท้ๆ โดย
โอ้
หลายนี่ได้บ่าวยาวเอ้ย
ต้องซื้อนั่นได้สมาขีดเนาะ
มีแต่สิซื้อซอมาขีดมื้อแลงนะ กันบ่ซื้อซอมาขีดสิบ่ได้นอนอีก
โอ้ บ่ได้นอนหรอก คำเจ้าบ่ซื้อมาขีดนะ อ๋อ มดติ
โดย มดงาม มดงามหลายก็หลายแท้ๆ จังหวะนั้นได้จ้ะ
โดย
ดึกๆ แล้วมันก็ขึ้นโลดนี่
ฝนตกเลยพี่น้องเอ้ย แม่น เนาะ
ฝนตก ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่นะ
ตกแฮงบ่พี่
แฮง แต่มื้ออันนั้นมันหอมไหม้แน่บักยาว
โอ้ ไม้ก็หอมบ่
แม่น เพราะว่าเพิ่นเลื่อยแล้ว ขี้เลื่อยมันหั่นเอง มันหอม มันก็มาตอมแล้วบัดนี้
อ๋อ โดย โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่ไสกันแนวนี้บ่ยาวเอ้ย มดงามนะ
คือกัน ทางใดกะ โดย เถียงไฮ่เถียงนาคือกัน
โดย
โอเค โอเคเอ้ย
มื้อเช้านี่ว่า เพิ่นว่าหมากนา อันเพิ่นว่าหมากขี้หูดนะ เพิ่นว่าบ่แม่น
ฮะ
เพิ่นว่าเพิ่นซื้อบะหมากขี้หูดมาปลูกนะ บ่แม่นเบี้ย
ไผถือมาขีด ตาพ่อบ่พ่อลุงบ่
โดย โดย
เออ
ขี้หูดเพิ่นว่า เขาว่าบ่แม่น
โอ้
เป็นหมากนาวหลายกว่า
มีโต๊ะมีเตียงเนาะ
โดย มึงผู้ คันนี้ นี่ยังเว้นอยู่เด้
อ๋อ นี่แหละพี่น้องไปหมด ต้องซื้อ
ซอขีด
ซอขีด โดย จังสินอนได้นะ
ยาสีดนะ
แม่น ซั่นก็ยาสีดมดก็ได้ ซั่นนอนบ่ได้ ยังดีเด้อผมเนาะ เด็กน้อยใหญ่เติบแล้ว ซั่นเด็กน้อยน้อยนี่ป๊าบ่แฮง เฮ็ดประตูบ่นี่
โอ้ย
ฮะ
ประตู
สบายดีเด้อลุงเด้อ
เออ สบายดี
โอ้
อยู่ดีมีแฮง
ปิดประตูแบบใส่รีโมทบ่
บ่ ใส่รีโมทแขน
ใช้รีโมทแขนบ่
โดย
อ้าว
บ่ได้ใส่รีโมทไฟ
กดเป็นหยังใช้รีโมทตีดตีดเข้าไปได้หยัง
มันยังมีแต่เสาอยู่นี่บ่
โอ้ ยังบ่ทันมีไฟ
โดย
โอ้
อยู่กันมืดๆนั่น บ่ได้ใส่ตะโคม
ใส่โคมเอาเนาะ
โดย
โดย โดย
อยู่ได้อยู่
โอ้ มันสิบ่หนักบ่โทบ่ลุง?
ลองยกเบิ่ง
ฮะ?
ลองยกเบิ่ง
บ่ยกเฮาก็ฮู้แหละว่ามันหนักนี่
หนักอยู่แล้ว ไม้มันใหญ่เด้ บ่ได้ซอยออก
คือบ่ใส่ไม้น้อย
มันคือมานี่
ฮะ?
ไปอีก ออกใส่บัด
นี่ละ นี่ละ จ้าละ
บ่
อ๋อ ใหญ่
บ่ปานใดดอก
เด็กน้อยยกอัด
เด็กน้อยบ่ได้แล้ว
เด็กน้อยบ่มีสิทธิ์เข้าได้เลยพี่น้อง ไล่แต่ผู้ใหญ่เฮานี่แหละนี่
อันนี้มันคาโนน มันคาโนน มันก็มันเสียอะไรอะ เสียออกอยู่
อ๋อ เด็กน้อยก็ได้อยู่ล็อกจ้ะ เปิดออกเปิดเข้านะ
มันคาแต่นี่นะ
อ๋อ มันคานี่ซื่อเนาะ
มันคานี่เพิ่นก็เปิดสบายของเพิ่นอยู่
โดย
ของเฮ็ดบ่ให้สบายเด้
โดย
แต่วันปีต่อไปจังสิใส่รีโมท ปีนี้ใส่รีโมทแขนก่อน
ของเฮาอยู่เฮือนยังเป็นนั่นว่า ไม้เชิงไฟของเฮาน่ะ แม่น ประตู
นี่กะ คันเฮามีแนวซอยนะ เฮาสิซอยออกอีกเนาะ เอาไว้จัก
แม่นมันหนักโพด
โดย มันหากบ่มีแนวซอยแล้วก็ยา
หนักเกินพี่น้องเอ้ย เอา ไล่ดอกใส่ไปก่อนเนาะ
โดย ก่อน
พันอยู่บ่
ฮะ?
พันอยู่บ่?
บ่ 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 พันบ่ทันดอก มันแจ้งก่อน
เอ้า นอนม่วนโพดบ่?
บ่แม่น บ่สู้ได้นอน
บ่ได้นอนซ้ำ
ได้นอนอยู่ มันหักบ่ค่อยสิฝันดอกเดี๋ยวนี้
เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้
2-3 ปีมานี่บ่ นอนก็นอนไปซื่อๆ บ่ฝัน
เอ้า ช่าง เจ้าที่ใหม่ช่องสิให้เลขให้เบอร์บ่มีบ่?
บ่ บ่ คืนนี้ก็นอนอยู่ แต่ว่ามันบ่ฝัน อ๋อ นอนอยู่พุ้นก็ยังบ่ฝัน
ย่าเพิ่นให้หกโตสี่โตก็ได้นะมา
โอ้ย ก็ขอเพิ่นอยู่ ก็มาก็ไต้ธูปไต้เทียนบอกเพิ่นอยู่
ขออยู่บ่?
ขออยู่ มันหักเพิ่นบ่ฟัง บอกให้
โอ้ จักสิ เอาจัก
เป็นมื้อใดน่ะ วันจันทร์บ่จะได้
โดย
วันจันทร์ก็นี่จังสิส่งข่าว
โอ้
คันฝัน
จักสี่โตเด้อ
โดย โดย
สี่โต
เพิ่นว่าสิให้อยู่
สี่โตตรงๆ เลย ซื้อจัก 50,000 นี่
ให้อยู่ก่อน เพิ่นว่าเดี๋ยวจังสิมาบอกให้
50,000 นี่ได้อยู่ 200 ล้านพุ้นเด้ 200 กว่าล้านพุ้นเด้
โดย
สี่โตพี่น้อง
ก็ว่าอยู่ เพิ่นก็ว่าอยู่ อย่าฟ้าว เฮายังใหม่ เพิ่นว่า
เพิ่นบอกบ่?
เพิ่นว่าไปซั่นแหละเนาะ
จะว่าไปซั่นแต่
ไปเด้อ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องเลขเรื่องหวยเรื่องเบอร์นี่มันบ่เฮ็ดให้เฮาไล่ง่ายดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ย มันแม่นอยู่แล้ว
เหือบ่ออกบ่ได้เงินหรอก
การพนัน
การพนัน คำว่าผู้ โดย ຖືກຜູ້ເພິ່ນໄລ່ກໍໄລ່ດີເດ້.
ໄດ້
ຜູ້ເພິ່ນ
ບໍ່ທໍ່ເສຍອີກ.
ພໍຜູ້ເພິ່ນຫຼວງດີດອກວ່າ 3,000 ຕື້ 4,000 ຕື້ວ່າຊັ້ນ ບາງໃດບາງໜຶ່ງນີ້ກະ
ຈ່າຍຂອງເພິ່ນຫັ້ນ ເພິ່ນກໍໄດ້
3,000 ຕື້ 4,000 ຕື້ ບາງຫັ້ນກໍໄດ້ ປ້າ ສອນຢູ່ເພິ່ນຖືກກະ.
ກໍນັ້ນແຫຼະ ຈັ່ງວ່າຫຼິ້ນບໍ່ເສຍ ບໍ່ມີບ່ອນໄວ້ ເພິ່ນຍັງວ່າ ຫຼິ້ນບໍ່ໄດ້.
ບັດເຮົາໂລດລອງເບິ່ງ ສ່ຽງເບິ່ງລ່າມສອງໂຕຍັງບໍ່ຖືກວະ.
ແມ່ນ.
ປານກະເທີນມາຫ້າຫົກໂຕ.
ໂອ້ຍ ເສຍດາຍເງິນບໍ່ຍາວເອີຍ ເສຍດາຍເງິນ ພັນ 10 ພັນກໍຍັງເສຍດາຍເງິນ.
ເພາະເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ເລີຍຕິ?
ໂດຍ.
ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ແບບວ່າ
ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້
ຈັກໂຕເລີຍບໍ່? ໂອ້ຍເນາະ
ມີແຕ່ເອົາມົດງາມມາໃຫ້.
ມີແຕ່ເອົາມົດງາມມາໃຫ້.
ເອົາແຕ່ມົດງາມມາໃຫ້ຍາມມື້ແລງນະ.
ເອີ ຢ່າງໄງ ເຄື່ອງປັກ ກຳລັງຊິເລີ່ມປູກຜັກປູກຫຍ້າບໍ່ເອີຍ?
ໂດຍ.
ພາກັນກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວບໍ່ເອື້ອຍມື້ນີ້?
ກິນແລ້ວ.
ໄລ່ພະເລີກິນມື້ນີ້?
ໂອ້ຍ ເພິ່ນຢາກລາບຊີ້ນ ກໍເລີຍໄປຊື້ລາບຊີ້ນໃຫ້ເພິ່ນ.
ລາບຊີ້ນບໍ່ໄດ້ກໍໄດ້ ໃຜບໍ່ຢາກເນາະ.
ອອກງານເມື່ອຍເນາະ.
ຢາກກັນແລ້ວເຮົາກໍລາບຊີ້ນວ່າຊີ້ນະ.
ມາຕອນຄ່ຳບໍ່ທັນຕິ.
ໂອ້ຍ
ກໍບໍ່ຢາກຫຼົກປານໃດໄດ້ບໍ່ຍາວອັນນີ້ ເພາະວ່າຢ້ານດິນມັນໄຫຼໄປຈັ່ງຊີ້ນະ.
ຮະ?
ກໍບໍ່ຢາກຫຼົກມັນດອກ.
ຫຼົກມັນຫຍັງ?
ຢ້ານດິນມັນໄຫຼໄປ. ຄັນເຮົາຫຼົກຫຼາຍແລ້ວດິນມັນກໍຊິເຈື່ອນລົງຈັ່ງຊີ້ນະ. ວ່າເກັບໄມ້ນີ້ອອກນີ້ຢ້ານລູກເຕະນີ້.
ໂອ້ຍ ລູກກະເນາະ ກຳລັງຂີ້ດື້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລູກເຕະ.
ຄິດວ່າຊິມາຖາມເບິ່ງເລກເບິ່ງເບີເມື່ອຄືນນີ້ແຫຼະ.
ກໍຢາກໄດ້ຢູ່ ເຮັດແນວໃດ
<laughs>
ເພິ່ນພັດບໍ່ບອກເສຍ.
ບໍ່ບອກຊ້ຳເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ
ເພິ່ນບໍ່ບອກຊ້ຳ ກໍຊິວ່າເອົາເດີ ຫົກໂຕນີ້ກໍບໍ່ວ່າເນາະ.
ນີ້ບໍ່ເວົ້າຕ້ອງຫົກນະເອີຍ ສອງໂຕສາມໂຕກໍເອົານະ.
ເນາະ ເພິ່ນພັດບໍ່ໃຫ້ ຈັກຊິເຮັດແນວໃດຊະເນາະ.
ໂດຍ
ຈັກເຮັດແນວໃດເພິ່ນຈັ່ງຊິໃຫ້.
ເອີ ຄັນເພິ່ນໃຫ້ກໍຊື້ເອງເນາະເອີຍ.
ໂດຍ. ຊື້ກໍຢ້ານມັນບໍ່ຖືກເດ້ ສະບໍ່ຍາວ.
ເອີ ບໍ່ຖືກໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍເນາະ. ແຕ່ທ່ານຄົນໜຶ່ງລວຍແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນ.
ເອີ ແຕ່ວ່າຜູ້ຖືກກໍມີດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນ. ຍອມຮັບວ່າເພິ່ນຫຼາຍໆ 2,000 ຕື້ 4,000 ຕື້ພຸ້ນ.
ແມ່ນ.
ເອີຍ ຊິປູກຜັກຫຍັງນີ້ເອື້ອຍ?
ອັນນ່າ ຫວ່ານແລ້ວ ແຕ່ວ່າຫວ່ານເຕັມນີ້ ພະມາກ້ອນຢູ່ພີ້ເບິດ ພີ້ອອກມານຳໝູ່ນີ້ເບິດເລີຍ.
ຜັກຫຍັງຫັ້ນນະ?
ຜັກກາດ.
ກາດ.
ໂດຍ.
ກາດຫື່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ຄັກແລ້ວ. ກ້ອຍກັບອັນປານີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກາດຫື່ນ. ສະບາຍດີລະ. ສະບາຍດີ. ມາແຕ່ໃສ? ໂອ້ຍ ມາແຕ່ຫຼິ້ນ. ນອນຈັກຄົນນີ້?
ນອນນຳກັນເບິດນີ້ແຫຼະ.
ສີ່ຄົນບໍ່?
ໂດຍ. ນອນນຳກັນເບິດນີ້.
ມົດກັດເຈົ້າຢູ່ບໍ່ລະມື້ຄືນນີ້? ຮະ? ກັດບໍ່? ເຈັບບໍ່? ເຈັບ. <laughs> ເອີ ກັດກະເຈັບແລ້ວເນາະ.
ມານີ້ມີຕາຂ່າຍນີ້ເນາະ ເອີ້ນຫາກັນບໍ່ໄດ້ຍິນນະເຮົາເນາະ.
ຝົນຊິຕົກລົງມາອີກແລ້ວຈັກນີ້ເອີຍ.
ໂດຍ ຢ້ານຢູ່ບໍ່ຍາວ.
ເນາະ ສຳລັບໂທລະສັບເວົ້າກັນນີ້ເນາະ.
ຝົນຊິຕົກຊິຫ້ຳໄມ້ ເບ້ຍໝາກຫຸ່ງ ໝາກຫຸ່ງຫຍັງນະ?
ໝາກຫຸ່ງ ອັນນີ້ເຮົາທຳມາ ອັນນີ້ແຫຼະ ໝາກຫຸ່ງລາດເຮົານີ້ແຫຼະ.
ມາ
ໝາກຫຸ່ງໜ່ວຍຍາວໆ
ເອົາມາຢູ່ໃໝ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນກໍເພື່ອຊິເກີດ ເພື່ອຊິເປັນອອກໝາກອອກຜົນນີ້ກໍໃຊ້ເວລາເຕີບໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພື່ອຊິເປັນຜັກເປັນຫຍ້າຂຶ້ນມານີ້
ເພື່ອຊິມີຫັ້ນມີນີ້ກໍພໍແຮງບໍ່ຍາວເອີຍ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນ.
ເພື່ອຊິ
ເພື່ອເຮົາ
ໄດ້ສ່ຳໜຶ່ງກໍ
ຕົ້ນໄມ້ຕົ້ນຕອກກໍເພື່ອເຮົາຊິປູກ ເພື່ອມັນຊິຕິດກໍ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ.
ເພື່ອຊິໃຫຍ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ທຳມະດາ.
ກົກໝາກຫຸ່ງນີ້ ໝໍກົກໝາກຫຸ່ງນີ້ຊິໄວເຕີບຢູ່.
ໂດຍ ອັນຈັກໃຜເນາະທວງວ່າ ເອົາມາ ມາເຫິງປານໃດວ່າ ຄືດອກໄມ້ຄືອັນນີ້ເບິດແລ້ວວ່າ.
ຮະ?
ແຕ່ເອົາມາປູກແຕ່ເຫິງແລ້ວອັນນີ້.
ແທ້ເບ້ຍມັນໃຫຍ່ແລ້ວຈະມາປູກນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ເອົາໄວ້ຢູ່ພຸ້ນ ແບ້ກັດ ງົວກັດ ກໍເລີຍ ໂອ້ຍ ເສຍດາຍເດ້ວ່າດອກໄມ້ນ້ອຍໄດ໋. ຢາກໄດ້ແນວມັນ ໄດ້ແນວມັນ ຄັນມັນເປັນດອກແກ່ແລ້ວຊິຫວ່ານນຳມື້ນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ປູກນະ ຢາກປູກ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເກັບ ພໍໄດ້ເກັບຊື້ພິກປາແດກຊະ.
ອັນນີ້ກໍໃຫຍ່ໄວຢູ່ ໝາກຍົມນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ. ຕົ້ນໝາກຍົມນີ້ຄົນດຽວ ຊື້ ຈະຊື້ບໍ່ຄືກ່ອນເນາະ?
ອັນນັ້ນເອົາມາແຕ່ເຮືອນ.
ກ່ອນເອົາເອງເນາະ. ໂດຍ. ກ່ອນມາແຕ່ເຮືອນ ໃຫຍ່ໄວຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ. ພໍໄດ້ຮົ່ມເອີຍ.
ໂດຍ.
ຫາເຮືອນເຈົ້າມັນເຢັນຢູ່ດອກ ມັນຕົ້ນໄມ້ຫຼາຍ.
ໂດຍ. ແລ້ວນີ້ຍາມແລ້ງນີ້ເພິ່ນຊິເອົາລົງໃຫ້ຈັກລະສອງກົກ.
ອໍ ມັນໃຫຍ່ຫຼາຍເນາະ.
ໂດຍ ມັນໃຫຍ່ຫຼາຍ ຢ້ານເດ້.
ໂອ້ ຢ້ານແຫຼະ.
ບັດລົມແຮງຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ.
ຢ້ານລົມ.
ໂອ້ຍ ຝົນຕົກເມື່ອຄືນນີ້ກໍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເປື້ອນແລ້ວ ໄປຍາກມາຍາກ.
ໄປຍາກມາຍາກ.
ໂດຍ ຍາກ ມັນເປື້ອນບໍ່ຍາກ.
ເຫັນວ່າເນາະ ມາປີໃໝ່ເຫັນວ່າເດັກນ້ອຍເຫັນໄຫ້.
ເອົາ ດຽວໄປເອົາຂະໜົມມາໃຫ້ເດັກນ້ອຍກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂະໜົມປັງເນາະ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ດິນຕອນຫຍ້າຂອງເອື້ອຍຫຼ້າລາວກະໂອເຄຢູ່ເນາະ ເປັນຄອບຄົວບຸກເບີກໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະບາຍດີເນາະ.
ໃຊ່ ມາເອົາຂະໜົມມາ.
ເອົາແມ່ລູກ ເອົາຂະໜົມນຳ
ມາ ຂະໜົມມາດູວະ.
ໄປຂ້າມືນີ້ໄວ້ ເອົາຂະໜົມນຳບໍ່ຍາວນີ້ ເກັບຟືນວ່າຊິເຮັດຖ່ານນີ້ເດ້.
ເຮັດຖ່ານ. ທຸ ທຸຍ່າເປັນບໍ່? ທຸ ອ້າວ ຜູ້ນ້ອຍອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ຊິເອົານີ້ບໍ່ເຮັດຖ່ານນະ ມັນຊິເປັນຕາເຮັດບໍ່ເອີຍ?
ເປັນ. ກໍເປັນຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ຮາກໄມ້ນິດໜ້ອຍມາເຮັດຖ່ານ.
ໄດ້ຢູ່ບໍ່ຍາວ.
ໄດ້ບໍ່?
ຍັງເກັບ ຍັງເອົາມາບໍ່ເບິດ. ແຕ່ວ່າໃສ່ລໍ້ນັ້ນແຫຼະມາ.
ໂອ້
ເກັບບ່ອນເພິ່ນດຸດນະຫັ້ນເດ້. ຫາກໍໄດ້ລໍ້ໜຶ່ງ.
ພໍໄດ້ຈຸເນາະ. ໂດຍ. ພໍໄດ້ຈຸໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ໜ້າຝົນມັນດັງໄຟຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ພື້ນປຽກ.
ແມ່ນ ແລະຊິເອົາມາກອງໃນນີ້ແຫຼະວ່າ. ຊິເອົາມາກອງ
ພໍໄດ້ຈຸກ່ອນຕິ.
ໂດຍ. ໄດ້ຕໍ່ນະ ກໍວ່າຊິເອົາມາໃສ່ ຈັກຊິໃສ່ແບບໃດ.
ໃສ່ໄປຊັ້ນເອົາແຫຼະ.
ຢ້ານມັນບໍ່ໄໝ້.
ໂຢ
ຄັນເຮົາບໍ່ໃສ່ ອັນນີ້ຂ້ອຍບໍ່ຢາກໄໝ້ເດ້ບໍ່ຍາວ.
ມັນກະຄືເວົ້າແຫຼະ ພວກນ້ອຍນີ້ຊິບໍ່ເຫັນດອກຖ່ານ ມັນຊິບໍ່ເປັນຖ່ານ. ແມ່ນ. ເພາະຕົວໃຫຍ່ນັ້ນມັນຊິບໍ່ໄດ້. ແມ່ນ. ເຜື່ອມັນຊິໄໝ້ ມັນເບິດ ພວກນ້ອຍນີ້ເປັນຖ່ານກ່ອນ
<laughs>
ຫັ້ນນະ.
ພໍດີເປັນຂີ້ເຖົ່າເບິດ.
ແມ່ນ. ບໍ່ເລື່ອງຖ່ານນີ້ເຮົາກໍຮູ້ເບິດເດ້ເອີຍ ຈັກເບິດເຮົານະ ເວົ້າຊື່ໆບໍ່ໄດ້ຂີ້ໂມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໝໍຍາວເຮັດມາເບິດເລື່ອງຖ່ານເລື່ອງເບີນີ້ ເປັນພວກ ແຕ່ກີ້ເຮົາກໍເຮັດອາຊີບຖ່ານນັ້ນ ພໍໄດ້ຂາຍ.
ຈະອັນເຮັດເຕົາອົບນີ້ບໍ່ ບໍ່ຍາວ?
ແມ່ນ.
ຄັນເອື້ອຍເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຮັດເຕົາອົບ.
ຫາກບໍ່ໄດ້ບໍ່ຄຸ້ມພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນບໍ່ພໍຊິແບບ ໂອ້ຍ ເກືອແປ້ງນົວຍັງບໍ່ລອດ. ເອົາຈັກຕັດບັດຄ່ານ້ຳມັນ
ຈັກກະເພ.
ເອົາມືຕັດບັດມືໂພງ ບັດຊ້າບັດ.
ມີແຕ່ເລື່ອຍຫັ້ນເດ້ ເລື່ອຍລາວຫັ້ນແຫຼະ ລາວຈັກເພໄດ້ບໍ່ຍາວ. ກໍເລີຍເພຢາກເຂົ້າປີໜຶ່ງ ແລ້ວກໍເລີຍໄດ້ໃຊ້ແຕ່ເລື່ອຍ.
ເກືອບຊິຂາດຕິ.
ໂດຍ ເພື່ອຊິຂາດກໍພໍແຮງ. ອັນນີ້ນີ້ມີແຕ່ເລື່ອຍມືລະເບິດໄດ້ນີ້ບໍ່ຍາວ.
ອັນກົກອັນນີ້.
ແມ່ນ. ລັກຫົວນີ້ ມີແຕ່ເລື່ອຍມືເບິດ.
ລັກຫົວລັກແຂ້ລາວນີ້ເນາະ.
ໂດຍ. ແຕ່ລູກຫຼານກໍຕັດຊ່ອຍຢູ່ ເຂົາກໍຊິຕັດຊ່ຳໃດ ເຂົາກໍຕັດອັນນ້ອຍໆ ນ້ອຍໆ ທີ່ອັນໃຫຍ່ນີ້ຢູ່ແຕ່ພຸ້ນແຫຼະ.
ໂຢເນາະ.
ໂດຍ ເຂົາກໍຫາຕັດແຕ່ໂຕມັນງ່າຍໆຕິເນາະ ແບບນີ້ຕິ.
ໂດຍ.
ໂຕໃຫຍ່ເຂົາກໍປະໃຫ້ເພິ່ນຕັດ.
ໂດຍ. ໂອ້ ວ່າຊິເຂົ້າມາຢ້ຽມຢາມຖາມເບິ່ງເລກ ບໍ່ມີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຮັດຮຽບຮ້ອຍເນາະ ກະຕູບກະຕີບແລ້ວກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍໄດ້ຊົນ ແຕ່ວ່າມົດງາມຂຶ້ນວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕ້ອງຊື້ຢາຂ້າມົດມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຊັ້ນນອນບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ. ໂອ້ຍ ມົດງາມບໍ່ໄດ້ຄືມົດຢ່າງອື່ນເດີ.
ແມ່ນ ກໍມັນໄດ້ຫຍຸ່ມໃສ່ແລ້ວກໍ
ແມ່ນ ມົດງາມຕົວດຳໆນ້ອຍໆນະ. ໂດຍ ນີ້ໆໆໆ ພີ່ນ້ອງ
ນີ້ແຫຼະ ມັນໄປແຕ່ພີ້ແຫຼະ ບ່າວຍາວເອີຍ ໄປແຕ່ພີ້ແຫຼະ. ຄັນມົດແນວອື່ນຍັງໄຄໄດ໋ ມົດງາມນີ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້.
ມົດງາມກັບມົດດັງດິນບໍ່ໄຫວ. ແມ່ນ ຍອມ.
ເພາະວ່າຖ້າມົດຢ່າງອື່ນມັນຊິບໍ່ຂຶ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນ. ຄືມົດແດງນີ້ກໍບໍ່ຂຶ້ນ.
ບໍ່.
ມັນໄປຂຶ້ນຕົວອື່ນ ແຕ່ມົດງາວນີ້ຂຶ້ນມົ້ວເລີຍນີ້.
ອັນນີ້ຫັ້ນເຮົາໄວ້ແບບໃດກໍຖືກກິນໄວແທ້ໆ.
ແມ່ນ.
ປວກອັນນີ້ມັນມັກກິນແທ້ໆ. ມົດປວກດຳໆ ອັນນີ້.
ອັນເກັບມາໄວ້ເບິດແລ້ວບໍ່ ເຄື່ອງຍັງນະເນາະ?
ຍັງກໍບໍ່ຫຼາຍແມ່ເນາະ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ມີເຄື່ອງບໍ່ຢູ່ພຸ້ນກະ?
ຍັງກັບຜ້າຫົ່ມດຳພື້ນສອງພື້ນ.
ປະໄວ້ຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ປະໄວ້ຫັ້ນແຫຼະ ຄິດວ່າ
ບາງເທື່ອເຈົ້າກໍໄດ້ເມືອເຜົາຖ່ານເຜົາຫຍັງຢູ່ພຸ້ນຢູ່ແລ້ວ.
ໂດຍ.
ໝ່ອງສະຖານທີ່ປະເຜົາຢູ່ແລ້ວ.
ໂດຍ. ແຕ່ເຮົາຍັງຊິໄດ້ເມືອຢູ່
ເພາະວ່າຢູ່ພີ້ມັນບໍ່ໄດ້ມີໄມ້ມີຕອກເລີຍເນາະ.
ໂດຍ ລາງເທື່ອເຮົາກໍໄດ້ເມືອນອນແມ່ນບໍ່? ລາງເທື່ອຄືແນວນີ້ມີເຄື່ອງມີຂອງຄືຈັ່ງຊີ້ ເຮົາກໍປະບໍ່ໄດ້. ໝູ່ເຂົ້າທາງໃດກໍເຂົ້າໄດ້ຢູ່ແລ້ວວ່າ.
ແມ່ນລະ
ຊິໄປຢ້ານບໍ່ຊ້ຳ.
<laughs>
ເສຍໜ້ອຍໜຶ່ງກໍເສຍດາຍ ບໍ່ຍາວ
ເອີ ກະເອີຍ ເຮັດແນວໃດ ອັນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາບັດແຕ່ພຸ້ນມັນເປັນທີ່ທຳມາຫາກິນເຮົາ.
ໂດຍ.
ຕ້ອງທຳໃຈແດ່ນະເນາະ.
ຢູ່ນີ້ກໍ ອັນນີ້ກໍເຮັດໄດ້ ເຮັດໄດ້ ແຕ່ບັດນີ້ມັນເບິດໄມ້ໃນນີ້ແລ້ວ ຈະຊິເອົາໃນໃສມາເຮັດ? ຄັນບໍ່ຊື້ໝູ່ຫັ້ນນາ.
ມັນຕ້ອງຊື້ພີ່ນ້ອງ ໂດຍ ເນາະ ໄມ້
ຕ້ອງໄດ້ຊື້.
ໂອ້ ໄມ້ຖ່ານກໍຍາກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຄຸມື້ນີ້. ໂອເຄຊະເອື້ອຍ ມີແຕ່ວ່າເຮົາຊິຂໍຕົວເດີນທາງກ່ອນເດີ ສະບາຍດີເດີເນາະ. ໂອເຄ ໂອເຄ ສູ້ໆເນາະ. ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ເດີນທາງປອດໄພເດີ.
ຈ້າ ຈ້າ ປະ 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 ໄປປະກ່ອນບັດ. ເອົ້າ ຊິອອກໄດ້ບັດນີ້?
ອອກບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ມັນຕ້ອງໃສ່ຣີໂມດ.
ອໍ
ຖ້າໄຟມາພຸ້ນນະ ໄຟບໍ່ມາມື້ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ອອກເລີຍ.
ໃຊ້ໂຊລາເຊວບໍ່?
ໄປຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປປະກ່ອນ.
ໃສ່ໂຄມຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ.
ອໍ ໂຊລາເຊວກໍບໍ່ໄດ້ມີເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເອົາ ໂອເຄຊະພີ່ນ້ອງ ບ່າວຍາວຂໍຈົບຄລິບລົງກ່ອນເນາະ. ຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນນະພີ່ນ້ອງເດີ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມເນາະ. ກະທາງຄອບຄົວເອື້ອຍຫຼ້າກັບລຸງພູພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຄືຊິຮູ້ດີ ເປັນເຄສເກົ່າ ເປັນເຄສແກ່ຂອງບ່າວຍາວ ທີ່ບ່າວຍາວຖ່າຍທຳແລກໆເລີຍແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງລຸງພູ ທາງເອື້ອຍຫຼ້າເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຍັງບໍ່ສຳເລັດເລື່ອງເຮືອນເລື່ອງຊານເນາະ. ໂອເຄ ໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.